คืออย่างนี้ฮะท่านผู้ชมทุกท่านฮะคือคนเราเนี่ยมันมีความย้อนแย้งในตัวเองฮะขั้นแบบขั้นสูงฮะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามฮะ ใครก็ตามแต่บนโลกใบนี้ฮะมีความย้อนแย้งในตัวเอง กันทั้งนั้นนะฮะ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะฮะ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ ชอบ เกม MOBA มากๆฮะ ซึ่ง MOBA เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือการสู้รบกันนั่นเองนะครับการสู้รบปรบมือกัน นะครับซึ่งการสู้รบการรบกันเนี่ยมันเป็น เรื่องที่ค่อนข้างโหดร้ายนะครับสำหรับโลกใบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามแบบไหนก็แล้วแต่ครับมันคือความโหดร้าย นะครับ ทีนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนที่โหดร้ายป่าเถื่อนขนาดนั้นนะครับแต่ผมก็เป็นคนที่ชอบ อะไรที่มันน่ารักคิคุอโนเนะครับอย่างเช่นแพนกวินนะครับอย่างเช่นตัวสล็อตตัวแรคคูนนะครับหรือแม้ตัวทานุกิของประเทศญี่ปุ่นนะฮะผมก็ชอบตัวละครเหล่านั้นมากๆฮะ ทีนี้เนี่ย มันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่ความโหดร้ายโหดดิบของผมเนี่ยมันจะสามารถผสานเข้ากับความน่ารักคิคุอโนเนะที่ผมชอบชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งได้นะฮะ แล้วคำตอบนั้นก็ได้มาถึงผมนะครับในช่วงวัยมัธยมของผมนะครับผมได้ไปเจอกับเกมเกมหนึ่งฮะที่มันมีความน่ารักคิคุอโนเนะฮะแต่ว่ามันแฝงไปด้วยความโหดร้ายป่าเถื่อนทารุณนะ นั่นก็คือเกม LOL นั่นเองสปอนไม่เข้าฮะสปอนไม่เข้าแต่ซ้อมไว้ก่อนนะครับก็คือเกมนี้นะครับเกม League of Legends นะครับ League of Legends เป็นเกมที่ ทุกท่านนะครับเขาทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นเกมที่คิคุอโนเนะขนาดไหนนะฮะเป็นเกมที่มีโมเดลที่น่ารักนะครับมี สภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างที่จะเป็นการ์ตูนมากๆนะครับเป็นการ์ตูนมากกว่าเกม MOBA อื่นๆเยอะเลยนะครับและทีนี้เนี่ย เกม LOL เนี่ยมันเป็นเกมที่ สายอนิเมะนะครับ เรียกว่าสายอนิเมะได้ไหมสายอนิเมะเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยเขาก็ นิยมเล่นกันนะครับเป็น MOBA ที่สนุกมากๆเกมหนึ่ง นะครับในช่วงสมัยประถมและมัธยมต้นของผมเนี่ยผมได้เคยมาสัมผัสกับเกมนี้เป็นครั้งแรกฮะตอนนั้นเกม MOBA ที่ผมสัมผัสมาอย่างโชกโชนคือHero of New Earth ฮะแล้วก็ Dota 2 นะครับในตอนนั้น ซึ่งในโลกของ Dota 2 กับHero of New Earth เนี่ยนะครับ มันโหดร้ายทารุณมากๆฮะ ซึ่งเกมนี้ผมก็จะไม่ค่อยที่จะ active อะไรกับมันสักเท่าไหร่นะครับซึ่งเนี่ยครับรหัสตอนนั้นนะตั้งแต่ประถมถึงมัธยมเนี่ยก็ยังเลเวล 4 เท่าเดิม โอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น League of Legends กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการเล่นเหมือนกับเป็นการ รำลึกความหลังของผม ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยตอนที่ผมเล่น League of Legends ครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นผมเล่นกาลิโอฮะ กาลิโอเนี่ยเป็นกากอยสีเขียวฮะ ใช่ฮะคุณฟังไม่ผิดหรอกฮะตอนนั้นผมเล่นกาลิโอในโมเดลที่ยังเป็นกากอยหินตัวสีเขียวๆอะฮะ ใช่ฮะ เลขตัวหนึ่งที่ผมเล่นบ่อยมากๆเลยก็คือวอลลีแบร์วอลลีแบร์เนี่ยจะเป็น โมเดลเก่านะครับวอลลีแบร์โมเดลเก่านะครับจะเป็นหมีขาวฮะหมีขาวที่หน้าตาเมา หน้าตามัน เมาท่อมหน่อยๆฮะหน้าเมาท่อมครับหน้าจะเหม่อๆแบบเนี้ย ประมาณนี้ฮะ ตัวมันก็จะประมาณนี้ฮะตอนนั้นผมเล่นวอลลีแบร์แล้วออกดาบสายฟ้าฮะดาบสายฟ้าที่มันตีเร็วๆครับโคตรสนุกเลย ในความคิดของผมเนี่ย สำหรับการเล่นครั้งแรกๆของเราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามแต่ครับการกด casual match การกด casual match เนี่ยฮะการหรือการกดเล่นแบบปกตินะมันเป็นการกดเล่น ที่สมควรมากๆสำหรับมือใหม่ครับหรือแม้กระทั่งการเล่นกับบอทนะแต่ทีนี้เนี่ยผมคิดว่าการกด casual match เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเจอกับคนที่แม่ง เป็น beginner ก็จริงครับแต่ว่า เขาอาจจะมีฝีมือเขาอาจจะเคยเล่นมาก่อนเราแล้ว2-3 วันหรือว่าเป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนนะครับแต่เขายังไม่มั่นใจที่จะกด rank ก็เลยมาเล่น casual อย่างเงี้ยครับหรือว่าอาจจะเป็นการตั้งตี้ของคนที่เล่นโคตรเก่งกับคนที่เล่น casual คนที่ beginner นะครับมาเล่น casual กันอย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมจะเล่นจริงๆเนี่ยผมควรที่จะกด rank ไปเลยดีกว่า สำหรับเพจเรานะครับถ้าใครยังไม่ทราบนะ เพจอื่นเป็นยังไงเราไม่รู้นะเพจอื่นนี่เขาอาจจะไลฟ์กัน อาทิตย์ละครั้งวันละครั้ง2วันครั้ง3วันครั้งนะฮะ แต่สำหรับเพจของเรานะฮะเราไลฟ์ปีละครั้งฮะ <laughs> ไลฟ์ปีละครั้งจริงไปดูโพสที่แล้วดิ <laughs> ไลฟ์ปีละครั้งจริง เฮ้ยการเล่นเกมอะไรก็ตามนะฮะถึงจะเป็นผู้เล่นใหม่เราก็ควรที่จะกด rank ตั้งแต่แรกฮะเชื่อผมว่าการกด rank ครั้งแรกๆเนี่ยมันจะเป็นการเล่นกับบอทฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรากด rank match ไปเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวนะมันกดยังไงนะ rank match อ๋อต้องมีฮีโร่ควบคุมอย่างน้อย20ตัว อ๋อ ต้องมีเลเวลอย่างน้อย30ด้วยเหรอ เฮ้ยกูเพิ่งเวล4และชาติไหนกูจะได้เล่น rank วะเนี่ย คือ ID เนี่ยฮะผมสมัครไว้ตั้งแต่นานแล้วครับตั้งแต่ช่วงมัธยมต้นนะครับม.1 ฮะ ผมเพิ่งจะกลับมาเล่น ID เนี่ยฮะ ตอนนั้นเขากาลิโอมันถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ulti มันจะแบบสร้างพายุหมุนอะแต่ตอนนี้โมเดลมันเปลี่ยนแล้วฮะมันเปลี่ยนกลายเป็นว่ามัน ulti มันเป็นกระโดดทุบอะ กระโดดทุบข้าม map ได้อะ นี่คือมันเก่งกว่าเมื่อก่อนมากๆเลยอะ อันนี้คือมันอ๋อยังไม่กดหาห้องนี่หว่า กูก็ว่ามันหาห้องนานจังวะ ยังไม่ได้กดหาห้องเลยเว้น ออไหมเออใช่เหมือนออไหมใช่กาลิโอโมเดลใหม่เหมือนออไหมจริง เหมือนแบบเหมือนจัดเลย มันกระโดดข้าม map เลยนะมันแบบ พัสอัลต้าสมาร์ทโปงข้าม map อะ <laughs> กระโดดจากตรงกลางแม่งโดดข้ามไปข้างบนได้เลย เห็นฮีโร่แล้วกูปวดใจกูจะหาจากไหนให้มันครบ20วะเฮียงงอะสิงงอะสิว่ามันหายไปไหนหน้าจองงอะสิกูก็งงเหมือนกัน เฮ้ยลืมซื้อของ โทษครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีซื้อของเป็นแพ็คคู่อย่างนี้ด้วยเหรอ มันมีแบบ ซื้อดาบแถมเลือดอย่างเงี้ยเหรอมีด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ โปรโมชั่นพิเศษซื้อดาบแถมเลือดอย่างเงี้ย เจ๋งว่ะ จอเกอร์นอตไอสัตว์ไม่ใช่คนละเกม คือจริงๆแล้วการเล่นมันควรจะเล่นแทงปะแต่กูไปออกดาบมาก่อนทำไมวะเนี่ย โอ้ยแรงแรงแรงอุ้ยโทษครับโทษครับ เฮ้ยเล่นเหมือนคนเล่นไม่เป็นเลยเออใช่กูเล่นไม่เป็นจริงอะ ให้ตายเถอะจิมมี่เดอะเลฟ กูโดนลักยิง2 ทีกูอยากกลับบ้านเลยอะ เฮียหยีมันยืนได้ไงวะ นี่คือกูจะตายแล้วใช่ปะ กูจะตายแล้วใช่ปะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนจะเอาเราก็สู้ฆ่ามัน ครับได้ได้ครับได้ครับได้ครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูมาทำอะไรเกมนี้วะเนี่ย เกมนี้มันปีศาจเล่นจริงวะอุ้ยมันฆ่าได้อีกอะ เชี่ยมันมีจุดยืนในกูในเกมนี้ปะวะ ไออ๋อ เชี่ย2 นัดกูละทวย เฮ้ยนี่ยังไม่มีอันติเลย เชี่ยกูเล่นมา10 นาทีแล้วเว้ยกูยังไม่6เลย ให้ตายเถอะ เฮ้ยยังไงอะผมมีเกาะผมมีเกาะผมมีเกาะ เอา เอา แล้วกูตายได้ไงวะเชี่ยตะกี้หยีมันโดนยิงนัดเดียวทำไมมันไม่ตายวะกูโดนยิงนัดเดียวตายเลือดกูเยอะกว่าหยีด้วย อะไรวะเนี่ย หรือว่า LL มันไม่เหมาะกับผมวะ เป็นเครียด โอ้โห อ้าวเชี่ยละเพื่อนตาย อ้าวขอโทษครับ แล้วกูเข้าไปทำไมวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วเพื่อน อย่าเพิ่งหมดหวัง เฮ้ย โคตรเก่งเลย หมายถึงเพื่อนอะอุ้ยมาดิมาดิ มาดิ มาดิโห3 รุม 1อะแพ้ได้ไงเรา เพื่อนสู้ได้เราก็สู้ได้เพื่อนสู้ได้เราก็สู้ได้ เพื่อนสู้ได้เราก็สู้ได้เพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้แดกผมหรอกจะบอกให้ เรื่องนี้ขอให้บอกเถอะ ไม่มีใครเทียบเทียม อาจจะ มันกันสโลได้ก็จริงอะนะแต่มันกันสตันไม่ได้โว้ยช่วยด้วย อ้าวเฮ้ยนี่บุกมาถึงนี่แล้วเหรอเนี่ย ยังซื้อของไม่เสร็จเลย ป้อมกูแตกเหรอ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นเพื่อนฝูง เมื่อกี้กูชัตดาวน์ใช่ปะ กูฆ่าได้ใช่ปะเชี่ยกูฆ่าได้ตัวหนึ่ง เนี่ยตะกอ189ผมฆ่าได้ตัวหนึ่งเว้ย คุณอาจจะคิดว่าผมโม้นะจริงๆแล้วผมเนี่ยเซียน LOL มาตั้งแต่ประถมแล้ว ออมมือมาผมเนี่ยผมเอาจริงแล้วตอนเนี้ย27 นาทีแล้วผมว่าผมอ่อนข้อให้มันมามากเกินไปแล้ว มันถึงเวลาที่ผมจะต้องเอาจริงแล้วล่ะ ผมมาแล้วคุณผมมาแล้วเกมเนี้ย ผมมาแล้ว ได้เวลาที่ผมจะต้องเอาจริงจริงๆแล้ว เนี่ยผมแทงป้อมเนี่ยผมยืนอย่างนานอ่ะ ใช่ไหมฮะคนเราเนี่ยมันต้องสู้อะ ถึงแม้ว่าเราจะผิดพลาดไปในบางเรื่องบางครั้งนะฮะแต่ว่าเราก็ลุกขึ้นมาเอาใหม่ได้ฮะชีวิตเราต้องอย่ายอมแพ้ ไอ้เชี่ยนี่ใครเนี่ยโอ้โหเฮ้ย มันแรงไปเปล่า เมื่อกี้เลือดอย่างเยอะเลือดเกือบครึ่งหลอดเลย หาย ฉันจะปกป้องทุกคนเอง <laughs> เฮ้ย ขอร้อง ลิงตัวเดียวอะนะ เฮ้ยทำจริง ที่ยาสุโอะคือแบบ เอ้า เชี่ย <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้วะ เกมมันเป็นเกมตีป้อมใช่ไหม เกมตีป้อมมันก็ต้องวัดกันที่ป้อมดิ ไม่ได้วัดกันที่คิวถูกไหม เนี่ยนี่คือเหตุผลของ อันนี้นี่คือตัวอย่างที่ดีเลยนะครับของเกม MOBA นะฮะ เพราะว่าเกมมันวัดกันที่ป้อมไม่ได้วัดกันที่คิวฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ว่า เราจะตายไปกี่ตัวนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือป้อมเราฮะถ้าป้อมตราบใดที่ป้อมเรายังไม่แตกเราก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ฮะ เราควรจะหยุดไหมหรือเราควรจะไปต่อ เพราะดูจากที่เล่นตะกี้แล้วคือไม่ไหวจริงอะ เล่นแบบไม่ได้เลย ไม่ได้นี่คือไม่ใช่หมายความว่าเราแพ้ทางหรืออะไรนะ คือกูเล่นไม่เป็นเลยอะ ให้ตาย ชนะได้ไงวะ ชนะแบบงงๆอะชนะเพราะยาสุโอะแบกอะ แต่จะบอกว่าแบกก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหลอยป้อมเขา คนที่แบกจริงๆน่าจะเป็นหยีเพราะหยีเล่นเก่งจัด พอกันแค่นี้ก่อนแล้วกันชั่วโมงหนึ่งแล้ว ก็น่าจะพอเหมาะพอควรแล้วตอนนี้5 ทุ่มแล้วเอาเวลาแยกย้ายกันไปนอนกันดีกว่านะฮะท่านผู้ชม